คณะ ดร.ธนพล นโยบาย เปลี่ยนทำสิ่งที่ดีกว่า ทำเพื่อทนายความ เช่น กองทุนสวัสดิการทั่วประเทศ เมื่อวันที่ 23 มกราคม 2568 เวลา 12 นาฬิกา ดร.ธนพล คงเจี้ยง ว่าที่ผู้สมัครนายกสภาทนายความวาระปี 2568 พร้อมคณะ ได้เดินทางไปพบปะทนายความในเขตศาลจังหวัดพล โดยมีทนายญาณิน ฉายชยานนท์ รองประธานสภาทนายความจังหวัดพล ให้การต้อนรับ พร้อมร่วมรับประทานอาหารกลางวัน กับพี่น้องทนายความที่ร้าน 369 อำเภอพล จังหวัดขอนแก่น ทั้งนี้ ดร.ธนพลได้มอบทุนประเดิมจำนวน 30,000 บาท เพื่อจัดตั้งกองทุนสวัสดิการทนายความจังหวัดพล โดยมีทนายญาณิน ฉายชยานนท์ เป็นผู้รับมอบ คณะ ดร.ธนพล ทำเพื่อทนายความ